น้ำตัวไหนครับ
ผมไม้ซางเงิน ส.ยิ่งเจริญการช่าง
ไฟเราซ้อมมากี่วัน
ต้องมาเดือนหนึ่ง
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ครับ
ที่ไหนตอนนี้ไปซ้อมอยู่ที่
เพชรบูรณ์ครับค่ายพ่อขุนผาเมืองครับ
อ่า ก็ที่เดิมเลยค่ายทหารเนาะแล้วอยู่นั่นตอนนี้มีใครเป็นกู้เป้าซ้อมหรือมั้ง
มีไม้สังคามอาตชัยแล้วก็กอไผ่ครับ
อืมก็คือเพื่อนพี่ๆเพื่อนในค่ายเยอะกัน
ครับ
ตอนนี้อายุเท่าไหร่ครับ
ยี่สิบสามปี
สูงเท่าไหร่
ร้อยหกสิบห้า
น้ำหนักปล่อยๆเราตอนนี้
หกสิบครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
ต่อยมาต่อยหมัด
อ่าวันนี้เลยต้องมาเจอใครเนี่ยเพชรแซมซั่นเคยต่อยเขาไหม
ยัง
ครั้งแรกเลย
ครับ
ศึกษาเก่งมาต่อยเขายัง
ดูบ้างครับ
เขาเป็นมวยสไตล์อะไรที่เราดูมา
มวยหมัดมวยศอกเหมือนกันนะ
วันนี้มาเจอเขา
ครับ
วางเกมวางแผนยังไงดี
ว่าออกลูกหนักไปก่อนนะ
อ่าก็เหมือนตามสไตล์เราเนาะแล้วมีอะไรค่อยแก้ไขวุฒิเขาเบอร์ทีเอา
ครับ ครับ
ล่าสุดเราต่อยไว้ที่
ช่องเจ็ดครับ
วันนั้นต่อยใคร
ตะวันชัยครับ
เป็นไงบ้าง
แพ้คะแนนครับ
พลาดแพ้คะแนนไปเนาะวันนั้นเวทเท่าไหร่ครับ
วันนั้นร้อยยี่สิบห้าหรือเปล่า
ร้อยยี่สิบห้าวันนี้ต่อร้อยยี่สิบสามเนาะเมื่อเช้ามาเป็นไงน้ำหนักนี้
ครับ พอดีเพจ
มาพอดีผ่านเรียบร้อยแล้ว
ครับ
ร่างกายไฟนี้กี่เปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับ
วันนี้ก็พร้อมมาแจ้งเกิดที่นี่
ครับ
เอาชนะกับค่ายนะ
ครับ
ไฟนี้คุมมากี่กิโลครับ ประมาณ
ประมาณสามสามสี่โล
สามกิโลได้ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้ประมาณ
ครับ หกสิบหกครับ
คนจังหวัด
แม่ฮ่องสอนครับ
เด็กแม่ฮ่องสอนฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ฝากแฟนคลับแม่ฮ่องสอนช่วยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ
วันนี้เอาชนะกับค่ายนะ
ครับ
อ่ะวันนี้ขอให้น้องโชคดีขอบคุณมากครับ